<coughs> วันเสาร์จะเหงาได้ไง สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 แนวทางของเราวันนี้ครับก็ยังคงเป็นคัดบอลโลก 2026 อีกเช่นเคยฮะ วันนี้จัดโซนยุโรปให้ 5 คู่ครับ จะมีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างก่อนจะไปเข้าเรื่องของเรากัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ 1 ไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว และอีกหนึ่งช่องทางของเราครับ แอดไลน์มาที่ @boo789 ครับ เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนฮะที่ @boo789 ครับ แอดฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับ คัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม F ฮังการีฮะ เปิดสนามปุสกัสอารีนารับการมาเยือนอาร์เมเนีย เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ 5 ทุ่มตรงนะครับ ตามเวลาในประเทศไทยราคาบอลฮังการีต่อ 1.5 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวมจากผู้ชมทางบ้านนะครับ 8,659 คนให้เจ้าบ้านฮังการีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 51%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 23%นะฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาร์เมเนียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 26%ฮะ เราย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียกันครับ เริ่มที่ฮังการีนะครับ เกมที่แล้วแพ้โปรตุเกสมา 2-3 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 1.25 ได้ครึ่ง เสมอไอร์แลนด์ 2-2 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 บอลราคาเสมอจบเจ๊าครับ ชนะอาเซอร์ไบจาน 2-1 ฮะ เกมกระชับมิตรต่อ 0.75 ได้ครึ่งครับ แพ้สวีเดน 0-2 ครับ เกมกระชับมิตร เกมเหย้านะครับ บอลราคาเสมอเสียครับ และแพ้ตุรกี 0-3 นะครับ ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกต่อปปเสียครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังผู้มาเยือนอย่างอาร์เมเนียครับ เกมที่แล้วชนะไอร์แลนด์มา 2-1 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 0.5 กินเต็ม แพ้โปรตุเกส 0 ประตูต่อ 5 ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 รอง 1.25 เสียนะครับ เสมอมอนเตเนโก 2-2 ฮะ เกมกระชับมิตรรอง 0.5 ได้นะฮะ แพ้โคโซโว 2 ประตูต่อ 5 ครับ เกมเยือนฟุตบอลกระชับมิตรรอง 0.75 เสียครับ และแพ้จอร์เจีย 1 ประตูต่อ 6 ครับ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอง 1.25 เสียครับ การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะฮะ นี่จะเป็นการเจอกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรายการคัดบอลโลก 2026 เกมที่ 2 จะเจอกันที่บ้านของอาร์เมเนียครับ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 ครับ ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทสำหรับวิเคราะห์บอลคู่นี้มั่นใจว่าฮังการีจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง แม้ว่าลงเตะผ่านไป 2 นัดยังไม่ชนะใครเลย แต่เชื่อว่าการได้กลับมาลงเล่นเฝ้าบ้านตัวเองอย่างนี้มีลุ้นปลดล็อกเก็บ 3 แต้มแรกได้แหละครับ ถ้าดูจากชื่อชั้นและขุมกำลังที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจนครับ ขณะที่อาร์เมเนียผู้มาเยือนเองถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์หลังจากที่คว้าชัยมาครองได้แล้ว แต่นัดนี้ดูจะเป็นเกมที่ยากเกินกำลังของพวกเขาครับ เนื่องจากต้องออกไปเยือนคู่แข่งที่กำลังต้องการชัยชนะอย่างมาก มองดูแล้วนัดนี้คงต้านทานคู่แข่งไม่ไหวครับ กับราคาบอลที่เปิดมาให้ฮังการีต่อ 1.25 อาจจะสูงไปหน่อยแต่ถ้าเทียบกับผลงานในตอนนี้ มั่นใจว่าถ้าพวกเขายิงประตูแรกเร็วยังไงก็รอกินเต็มสถานเดียวครับ ทีเด็ดบอลต่อฮังการีราคา 1.25 ครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะฮังการีเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียไป 3 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 ครับกำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์สูงครับ คู่ที่ 2 คัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม I นอร์เวย์เจ้าบ้านเปิดสนาม อุลเลวาลสตาดิโอนรับการมาเยือนอิสราเอล เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ 5 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยครับ ราคาบอลนอร์เวย์ต่อ 1.75 คาดการณ์ผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ FotMob ผลโหวตรวม 29,309 คน ให้เจ้าบ้านนอร์เวย์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 77%ฮะ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 15%ส่วนผู้มาเยือนอย่างอิสราเอล มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 8%เท่านั้นครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียครับ เจ้าบ้านนอร์เวย์ครับ เกมที่แล้วชนะมอลโดวามา 11 ประตูต่อ 1 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 3 ลูกกินเต็ม ชนะฟินแลนด์ 1-0 ครับ เกมกระชับมิตรต่อ 2 ลูกเสียนะครับ ชนะเอสโตเนีย 1-0 ครับ คัดบอลโลกต่อ 2.5 เสียครับ ชนะอิตาลี 3-0 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก บอลราคาเสมอกินเต็มครับ และชนะอิสราเอล 4 ประตูต่อ 2 นะครับ คัดบอลโลกสนามกลางนะฮะ ต่อ 1 ลูกกินเต็มครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของอิสราเอลครับ เกมที่แล้วแพ้อิตาลีมา 4 ประตูต่อ 5 ครับ สนามกลางคัดบอลโลก 2026 รอง 1.25 ได้ครึ่ง ชนะมอลโดวา 4-0 ครับ เกมเยือนคัดบอลโลกต่อ 1 ลูกกินเต็ม ชนะสโลวาเกีย 1-0 ครับ ฟุตบอลกระชับมิตรรองปอปอกินเต็มครับ ชนะเอสโตเนีย 3-1 ฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 1 ลูกกินเต็ม และแพ้นอร์เวย์ 2 ประตูต่อ 4 นะครับ คัดบอลโลก 2026 รอง 1 ลูกเสียครับ คู่นี้เป็นการเจอกันนัดที่ 2 นะครับ เกมที่แล้วก็นอร์เวย์ครับบุกไปชนะอิสราเอลได้ 4 ประตูต่อ 2 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2568 ครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ VIP ทีมชาตินอร์เวย์ครับพวกเขาทำผลงานในรอบนี้ได้ดีมากๆ เพราะลงแข่งไป 5 นัด คว้าชัยชนะรวดรั้งจ่าฝูงของกลุ่ม I ขณะที่ผู้มาเยือนอิสราเอลครับลงแข่งในรายการนี้ไป 5 นัด เก็บชัยชนะได้ 3 เกม โดยเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกครึ่งควบ 2 แนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมองว่านอร์เวย์แข็งแกร่งมากกว่า แถมได้เปรียบที่เล่นในบ้าน เกมรุกของพวกเขาก็อันตรายโดยเฉพาะเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ดาวยิงฝีเท้าฉกาจที่ยิงในรายการนี้ไปแล้ว 9 ลูก พร้อมลงกระซวกไส้อิสราเอลแน่นอนครับสำหรับเกมวันนี้ต่อนอร์เวย์ไปเลยครับ ทีเด็ดบอลครับต่อนอร์เวย์ราคาลูกครึ่งควบ 2 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะนอร์เวย์เปิดบ้านเอาชนะอิสราเอลไป 4 ประตูต่อ 1 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 ครับกำแพงอยู่ที่ 3.50 วางสูงครับ คู่ที่ 3 คัดบอลโลก 2026 กลุ่ม E สเปนครับเจ้าบ้านเปิดสนามเอสตาดิโอ มานูเอล มาติเนส บาเลโล รับการมาเยือนจอร์เจียฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 1:45 นะครับ ราคาบอลสเปนต่อ 2.25 ครับ ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวมจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ 35,609 คน ให้เจ้าบ้านสเปนมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 74%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 15%ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างจอร์เจีย มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 11% ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมและผลได้เสียครับ สเปนครับ เกมที่แล้วชนะตุรกีมา 6 ประตูต่อ 0 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 1 ลูกกินเต็ม ชนะบัลแกเรีย 3-0 ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 2.75 ได้ครึ่ง เสมอโปรตุเกส 2-2 นะครับ เกมเยือนแล้วก็ไปแพ้จุดโทษยูฟ่าเนชั่นลีกนะฮะ ต่อ 0.5 เสียครับ ชนะฝรั่งเศส 5 ประตูต่อ 4 นะครับยูฟ่าเนชั่นลีกต่อปอปอได้นะครับ และเสมอฮอลแลนด์ 2-2 ครับ เกมเหย้าฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกต่อ 0.75 เสียครับ ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังผู้มาเยือนอย่างจอร์เจียครับ เกมที่แล้วชนะบัลแกเรียมา 3-0 ครับ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 1.5 กินเต็ม แพ้ตุรกี 2-3 ครับ คัดบอลโลกรองปอปอเสียนะครับ เสมอหมู่เกาะเคปเวิร์ด 1 ประตูต่อ 1 ครับ เกมกระชับมิตรต่อ 0.75 เสียครับ ชนะหมู่เกาะแฟโร 1 ประตูต่อ 0 นะครับ เกมกระชับมิตรต่อ 1.5 เสียครับ และชนะอาร์เมเนีย 6 ประตูต่อ 1 ครับ เกมเหย้าต่อ 1.25 กินเต็มครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 8 เกมนะครับ สเปนครับกดจอร์เจียไป 7 นัด เสมอกันในเวลา 0 ครับ ส่วนจอร์เจียชนะสเปนได้แค่นัดเดียวเท่านั้นฮะ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาด by โพลิสติโตทีมชาติสเปนเหนือกว่าเยอะครับ อีกทั้งช่วงนี้ผลงานกำลังแจ่ม โดยชนะ 2 เกมติดแบบคลีนชีตยิงรวมกัน 9 ลูก แม้ไร้เงา ลามิน ยามาล หนุ่มยะลา ที่ช่วงนี้กำลังติดหมีอย่างหนัก กองหน้าทางฝั่งขวาที่เจ็บ แต่ขุมกำลังที่เหลือก็ดีพอจะผ่านจอร์เจียไม่ยากครับ ประกอบกับกระทิงดุฮะเข้าวินในรัง 7 แมตช์ติดทุกรายการ ส่วนผู้มาเยือนคว้าชัยได้หนเดียวตลอด 3 นัดที่ผ่านมา ก็ชนะบัลแกเรียนะครับทีมมาตรฐานต่ำและแพ้นอกบ้านถึง 2 จาก 3 เกมล่าสุด ดังนั้นออกมาเจอของหนักอย่างสเปนคงรอดยากครับ ราคา 2.25 มองจากสถิติการถล่มประตูของเจ้าถิ่น มุมยิงขาดมีสูงจริงๆครับ ทีเด็ดบอลครับต่อสเปนราคา 2.25 ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับ สเปนเปิดบ้านเอาชนะจอร์เจียไป 3 ประตูต่อ 0 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.5 วางสกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่ 4 คัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม F ทีมชาติโปรตุเกสครับ เจ้าบ้านเปิดสนามเอสตาดิโอ โชเซ่ อัลวาลาเด รับการมาเยือนไอร์แลนด์ครับ เวลาลงทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 1:45 นะฮะ ราคาบอลโปรตุเกสต่อ 2.25 ลบ 5 ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวมจากคุณผู้ชมทางบ้าน 41,302 คนฮะ ให้โปรตุเกสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 78%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันในเวลามี 15%ส่วนผู้มาเยือนอย่างไอร์แลนด์มีเปอร์เซ็นต์ชนะแค่เพียง 7%เท่านั้นครับ ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียนะครับ เกมที่แล้วครับโปรตุเกสชนะฮังการีมา 3 ประตูต่อ 2 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกต่อ 1.25 เสียครึ่ง ชนะอาร์เมเนีย 5-0 ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 2.5 กินเต็ม เสมอสเปน 2-2 ครับ เกมนัดชิงยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ รอง 0.5 ได้นะฮะ ชนะเยอรมนี 2 ประตูต่อ 1 ครับ เกมเยือนยูฟ่าเนชั่นลีกรอง 0.5 กินเต็มครับ และก็ชนะเดนมาร์ก 3-2 ครับ เกมเหย้ายูฟ่าเนชั่นลีกต่อ 1 ลูกจบเจ๊า ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของไอร์แลนด์ผู้มาเยือนครับ เกมที่แล้วแพ้อาร์เมเนียมา 1 ประตูต่อ 2 ครับ เกมเยือนคัดบอลโลก 2026 ต่อ 0.5 เสียครับ เสมอฮังการี 2-2 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 วันราคาเสมอจบเจ๊า เสมอลักเซมเบิร์ก 0-0 นะครับ เกมกระชับมิตรต่อ 0.5 เสียครับ เสมอเซเนกัล 1-1 ฮะ เกมกระชับมิตร รอง 0.25 ได้ครึ่ง และชนะบัลแกเรีย 2 ประตูต่อ 1 ครับ เกมยูฟ่าเนชั่นลีกต่อ 1 ลูกจบเจ๊าครับ Head to Head การพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 4 เกมนะครับ โปรตุเกสชนะไอร์แลนด์ไป 3 นัด เสมอกันในเวลา 1 นัด ไอร์แลนด์ครับยังไม่สามารถเอาชนะโปรตุเกสได้เลยแม้แต่นัดเดียวครับ ทัศนะก่อนเกม by JK11 ครับ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านโปรตุเกสช่วงนี้โคตรแรงและถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ก็น่าจะการันตีเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ไม่ยาก เพราะ 2 นัดล่าสุดครับเพิ่งจะเตะไปเมื่อเดือนที่แล้ว สามารถบุกเอาชนะอาร์เมเนีย 5-0 และฮังการี 3-2 เรียกได้ว่าตอนนี้เจอใครไม่มีกลัว ส่วนหนึ่งคงต้องยอมรับว่าแนวรุกของพวกเขามีความเก่าครบเครื่องและดุดันอันตรายไปพร้อมกัน ตัดสลับมาดูทีมเยือนไอร์แลนด์ครับที่ตอนนี้ประเดิม 2 นัดแรกเก็บได้เพียงแต้มเดียว หลังเปิดลังเจ๊าฮังการี 2-2 และบุกพ่ายอาร์เมเนีย 1-2 ครับ ซึ่งแน่นอนว่า 3 ทีมนี้มีศักยภาพกับมาตรฐานไม่ต่างกันมากนัก ฉะนั้นเกมเยือนแดนฝอยทองหนนี้ น่าจะดูไม่จืดอีกตามเคยครับ เมื่อพิจารณาจากหน้าเสื่อกับภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อโปรตุเกสไม่ง้อดวงอะไรทั้งสิ้นครับ ที่เด็ดบอลต่อโปรตุเกสราคา 2.25 นะครับ ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะโปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์ไป 5 ประตูต่อ 1 ครับ อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูงครับ เราปิดท้ายกันด้วยคู่นี้ฮะ คัดบอลโลก 2026 โซนยุโรปกลุ่ม I เอสโตเนียเจ้าบ้านเปิดสนามเลอคอกอารีนารับการมาเยือนอิตาลีฮะ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 1:45 ราคาบอลอิตาลีต่อ 2.5 ใครจะชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟอร์ดม็อบผลโหวตรวมจากคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ 12,243 คน ให้เจ้าบ้านเอสโตเนียมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 9%แค่นั้นครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะเสมอกันในเวลามี 13%ฮะ ส่วนผู้มาเยือนอย่างอิตาลีมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 78%ครับ เราไปดูฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของคู่นี้และผลได้เสียกันนะฮะ เริ่มที่เจ้าบ้านเอสโตเนียครับ เกมที่แล้วเสมออันดอร่า 0-0 นะครับ ฟุตบอลกระชับมิตรต่อ 0.5 เสีย ด้านฟอร์ม 5 เกมหลังของทีมชาติอิตาลีครับ เกมที่แล้วชนะอิสราเอลมา 5-4 นะครับคัดบอลโลก 2026 ฮะต่อ 1.25 เสียครึ่ง ชนะเอสโตเนีย 5-0 นะครับ เกมเหย้าคัดบอลโลก 2026 ต่อ 3 ลูกกินเต็ม ชนะมอลโดวา 2-0 ฮะ เกมเหย้าคัดบอลโลกต่อ 3 ลูกเสียนะครับ แพ้นอร์เวย์ 0-3 นะฮะ เกมเยือนคัดบอลโลกบอลราคาเสมอเสียครับ และเสมอเยอรมัน 3-3 นะครับ เกมเยือนฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอง 0.5 กินเต็มครับ สถิติ Head to Head การพบกันของคู่นี้ฮะ คู่นี้เคยเจอกันมา 4 นัดนะครับ เป็นทางด้านอิตาลีเอาชนะเอสโตเนียไปทั้งหมด 4 นัดรวดเลยครับ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโกล้มโต๊ะ VIP ครับ เจ้าถิ่นเอสโตเนียพวกเขามีผลงานในรอบแบ่งกลุ่มที่ย่ำแย่ 5 เกมหลังสุดครับ เก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนอิตาลีครับ ผลงานในรายการนี้ลงแข่งไป 4 นัด คว้าชัยไปได้ 3 เกม โดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทัพอันซูรี่เป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกครึ่งแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะอิตาลีชุดนี้ครับยังมองว่าแข็งแกร่งกว่าฝั่งเอสโตเนียอยู่มากโข ระบบทีมก็แน่นกว่าขุมกำลังก็มีคุณภาพสูงกว่า เกมรุกเฉียบคมยิงได้ถึง 5 ลูกมา 2 นัดติดต่อกันฮะ พวกมึงลองฟอร์มตกดิ มึงโดนกระโดโซ่ตบหัวทิ่มอ่ะ ดังนั้นเกมวันนี้แนะนำอยู่ต่ออิตาลีไปเลยครับ ทีเด็ดบอลต่ออิตาลีราคา 2 ลูกครึ่ง ผลสกอร์ที่คาดของเกมนี้ฮะ อิตาลีบุกเอาชนะเอสโตเนียได้ 3 ประตูต่อ 0 อัตราความมั่นใจ 8 เต็ม 10 นะครับ กำแพงอยู่ที่ 3.25 วางสกอร์ต่ำฮะ และนี่ก็คือแนวทางของเราทั้งหมดนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 มีคู่ไหนบ้างผมพรีวิว ลงสกอร์ให้ไปเท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยครับ ลูกศรสีแดงคือต่ำนะครับ ลูกศรสีเขียวคือสูงที่วงกลมไว้คือทีเด็ดของเราครับ คู่แรกครับฮังการีเปิดบ้านรับการมาเยือนอาร์เมเนียครับ เกมนี้เจ้าบ้านฮังการีต่อ 1.5 ผมให้ฮังการีชนะอาร์เมเนียไป 3 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 2.75 วางสกอร์สูง คู่ที่ 2 นอร์เวย์เปิดบ้านรับการมาเยือนอิสราเอล เกมนี้เจ้าบ้านนอร์เวย์ต่อ 1.75 ผมให้นอร์เวย์ชนะอิสราเอลไป 4 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 3.50 วางสูงครับ คู่ที่ 3 สเปนเปิดบ้านรับการมาเยือนจอร์เจีย เกมนี้เจ้าบ้านสเปนต่อ 2.25 ครับ ผมให้สเปนชนะจอร์เจียไป 3 ประตูต่อ 0 กำแพงอยู่ที่ 3.5 วางสกอร์ต่ำครับ คู่ที่ 4 โปรตุเกสเปิดบ้านรับการมาเยือนไอร์แลนด์ เกมนี้เจ้าบ้านโปรตุเกสต่อ 2.25 ผมให้โปรตุเกสชนะไอร์แลนด์ไป 5 ประตูต่อ 1 กำแพงอยู่ที่ 3.0 วางสกอร์สูง และคู่ที่ 5 ครับ เอสโตเนียเปิดบ้านรับการมาเยือนอิตาลี บอลคู่นี้ผู้มาเยือนอิตาลีบุกมาต่อ 2.5 ผมให้อิตาลีชนะเอสโตเนียไป 3-0 นะครับ กำแพงอยู่ที่ 2.25 วางสกอร์ต่ำ สถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธง ลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟัง ผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศครับ คุณผู้ชมมั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนเชิญไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามชอบตามสบายเลยครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามบูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บูบอลเด็ดด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียว และอีกหนึ่งช่องทางของเรานะครับ ฝากแอดไลน์นะครับที่ @boo789 เรามีแอดมินคอยแนะนำทีเด็ดให้อย่างแน่นอนครับ ที่ @boo789 แอดฟรีๆนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ วันนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ โชคดีแล้วกัน